เข้าแถวนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นความวุ่นวายตรงนี้ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับ
อ่ะล็อตต่อไปเตรียมตัวนะคะ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สารสารวิทย์นะคะ
ค่ะ อืมมาทำอะไรคะเนี่ย
มาสอบ pre-test
มาสอบ pre-test ใช่ไหมอืมคนเยอะไหมเนี่ยวันเนี้ย
เยอะ
ดูที่บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
สวยมาก
สวยมากเหรอคะอืมชอบไหมเนี่ย ชอบมากๆชอบมากๆชอบมากๆอันนี้ตรงนี้เป็นที่เขาเอ่อเล่นกีฬาแล้วมันมีลานเล็ก ๆ มากกว่านี้ ตรงนู้นมันจะเป็นที่ลอดอุโมงค์สำหรับรถเข้ามานะอาดูบรรยากาศ
สวยมาก
นะอ๋อแล้วทำไมถ่ายให้ดูหลัง ต้องให้ดูเนี่ยเอาไปสวยงามสวยงาม ตื่นหรือยังคะ
ตื่นแล้ว
ตื่น อ้าวอืมไป
เออ ดูดิ
นะคะ ขอความร่วมมือผู้ปกครองนัดแนะคุยกับนักเรียนให้เรียบร้อย ก่อนส่งมาตรงกลางนะคะ เพื่อให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับนักเรียนมาเข้าแถวเท่านั้นนะคะ นักเรียนจะได้เห็นแถวอย่างชัดเจนนะคะ ขอบพระคุณผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือค่ะ
บัตรสอบ
อยู่ข้างในน้องก็มีห้องน้ำเข้า
นี่ครับ
นะครับตั้งแต่ชั้น ห้าถึงชั้นแปดเป็นต้นไปนะครับมีอาหารว่างแจกนะครับมีดินสอให้ส่งเสร็จแล้วขอความร่วมมือรอด้านนอกนะครับรอบริเวณด้านข้างนะครับพร้อมแล้วในชุดนี้นะครับอ่าหยุดรอ